ค่ะ ครูสิตาพอสอนปั้นเองได้นะคะ หลายๆคนค่ะมักจะมีคำถามกับครูว่า ติดลบสิบล้านจริงเหรอเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงหรือเปล่า มาพลิกชีวิตด้วยกฎจักรวาลจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะหลายคำถามที่ครูต้องพบเจอนะคะรวมถึงบางคนก็ว่าครูนะคะว่าบ้าบ้างล่ะคิ้วใหญ่บ้างล่ะ งมงายบ้างล่ะลัทธิบ้างล่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ครูเองยัง ยืนหยัดนะคะแล้วก็ที่จะทำมันต่อไปนะคะเพราะว่าเรารู้ค่ะว่าเราไม่สามารถบอกคนทั้งโลกได้นะคะว่ามาเชื่อฉันเถอะมาฟังฉันเถอะแล้วเธอจะเปลี่ยนชีวิตสิ่งหนึ่งที่ครูเองทำนะคะคือการที่บอกตัวเองซ้ำๆว่า ถ้าเราทำดี เราก็จงทำมันต่อไปอย่าอายที่จะทำนะคะ คนหนึ่งคนค่ะที่ไม่สามารถ จะโกหกได้นั่นคือตัวเราเองค่ะสิ่งใดก็ตามที่เราทำหากเรารู้ว่ามันดีหากเรารู้ว่ามันมีประโยชน์นะคะอย่ากลัวที่จะทำมันครูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยกลัวที่จะทำนะคะครูเองจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆค่ะเพราะว่าครูรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดถ้าคุณเพิ่งเคยได้ยินคลิปนี้ครูอยากให้เราเปิดใจนะคะด้วยการไปดูคลิปนิวรอน ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะไปดูภาพยนตร์ The Secret มันเป็นกฎระดับโลกค่ะเมื่อก่อนครูเป็นคนหนึ่งที่จริงจังด้านการทำงานค่ะครูเป็นคนเครียดในการทำงานค่ะครูมีภาษาทางการเงินที่ติดลบค่ะเงินหายากค่ะเงินได้ใช้หนี้หมด ดวงขึ้นดวงลงคำพูดแบบนี้มันทำให้ชีวิตครูไปต่อไม่ได้ค่ะครูติดหนี้สิบล้านจนครูเกือบฆ่าตัวตายไม่ใช่แค่ตายตัวเองค่ะจะตายทั้งครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่ครูได้สติขึ้นมาค่ะแล้วครูอยากจะไปต่อนะคะ ครูอธิษฐานจิตค่ะอยากจะเปลี่ยนชีวิตแล้วครูก็ได้เจอคลิปนะคะ กฎแรงหนึ่ง ทำให้ครูเริ่มตื่นรู้นะคะเริ่มมาเรียนรู้ว่าอ๋อกฎแรงดึงดูดทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกฉันแค่อารมณ์ดีรู้สึกดีฉันจะเจอโอกาสดีๆในชีวิตฉันแค่รู้สึกดีอารมณ์ดีลงมือทำงานด้วยอาชีพสุจริตฉันจะเจอสิ่งดีๆในชีวิตแล้วครูก็ทำมันได้ค่ะหนึ่งเดือนเท่านั้นเองค่ะในการที่ครูเปลี่ยนชีวิตนะคะ ขึ้นมามีเงินหลักล้านจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูไม่ได้มาบังคับให้เราเชื่อค่ะคนบนโลกนี้ทุกคนมีด้านดีด้านเสียค่ะอดีตครูเคยเป็นคนที่มีด้านเสียในชีวิตเยอะด้านลบในชีวิตเยอะค่ะแต่ตอนนี้คนเรามีสิทธิ์กับตัวมีสิทธิ์กับใจมีสิทธิ์กับอารมณ์ได้เมื่อครูเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูแบบกลับขั้วเลยจากคนขี้หงุดหงิดคนเครียด คนจริงจังคนทำอะไรแล้ว ต้องเครียดอะค่ะหัวเราะไม่เป็นยิ้มไม่เป็นจนครูมาเปลี่ยนตัวเองหัวเราะล่ามีความสุขเป็นครูสิตาผู้ร่าเริงนะคะเพราะครูรู้กฎอย่างที่ครูบอกค่ะ กฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกถ้าเรารู้สึกดีอารมณ์ดีอารมณ์คืออนาคตของเราวันนี้ครูไม่สามารถอธิบายคลิปทุกคลิปที่ครูเปลี่ยนชีวิตให้เราฟังได้แบบละเอียดเราต้องเป็นคนที่เข้าไปเรียนรู้และพัฒนาตัวเองค่ะผ่านคลิปที่หน้าเพจนี้ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะประสบความสำเร็จค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่ตามหามาทั้งชีวิตครูขอเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะนะมาดูคลิปสร้างสรรค์นะคะวันนี้ถ้าประเทศเกาหลีนะคะเขาสร้างสังคมด้านดีทำให้เกิด เคป๊อป ได้ทำไมคนไทยคะจะส่งต่อสังคมด้านดีให้กับมวลมนุษยชาติไม่ได้วันนี้เราจะพัฒนาเริ่มจากที่ตัวเราก่อนไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงใครค่ะแต่ครูออกมายืนยันค่ะว่ากฎนี้มีจริงคุณสามารถไปซื้อนะคะหนังสือ The Secret เป็นหนังสือขายดีระดับโลกรองจากแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะครูเลิกดูข่าวลบทั้งหมดเลยครูเลิกฟังคนซุบซิบนินทาค่ะครูเลิกนะคะเสียใจในสิ่งที่คนอื่นเขานะคะอยากให้เราเสียใจเราเองมีหน้าที่ยิ้มค่ะและเข้าใจธรรมชาติค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาตินะคะถ้าเราเข้าใจเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติเราก็อยู่ได้แบบมีความสุขค่ะและมีความสุขไม่พอค่ะความมั่งคั่งทุกรูปแบบจะถาโถมพวกเราทุกคนแน่นอนอย่าลืมนะคะถ้าใครเพิ่งรู้จักครูวันนี้นะคะดูคลิปแล้วไปขอคลิปคนดังขอโชว์ดูมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันไล่ดูทุกๆคลิปนะคะถ้าหนูอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะเพราะคลื่นความถี่ในหัวใจเราคลื่นความถี่ในความคิดเรามันกำลังเปลี่ยนโลกของเราเปิดใจค่ะครูเองจากคนติดลบและจนจริงๆค่ะตั้งใจมาสอนมาแบ่งปันพวกเราทุกคนค่ะหวังว่าพวกเราทุกคนนะคะจะ รวมพลังนะคะสร้างสังคมดีๆด้วยกันไปทั่วโลกค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามค่ะไปแล้ว Love you ค่ะ